สวัสดีค่ะทุกคน ผ่านไปหลายเดือนมากๆ จะพามาอัปเดต นี่ค่ะ ปลูกสวน ปลูกไปค่ะ วันนี้มีเวลาว่าง อันนี้ผัก ผักเลยค้างค่ะ นี่ทำค้าง <laughs> คุณสามีถามว่าเธอมาทำใยแมงมุมไว้ตรงนี้ทำไม <laughs> นี่ค่ะ พามา นี่อัปเดต ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เพราะว่าพระอาทิตย์ อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ ไหนล่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ <laughs> โอ้ย อ้ายไม่น่ามองขึ้นเลย มีผึ้งค่ะ มีผึ้งมา มีผึ้งมาแบบนี้น่ากลัว นี่ค่ะ แม่บ้านคิดว่า มองเหมือนมันเป็นหนอนทุกทีเลยค่ะ นี่ เดี๋ยว อ่า นี่ค่ะ ฝัก ฝัก เอ่อ เมล็ดของ เว้ยนี่โดนกินอ่ะ เอ คะน้าเคล เคลประดับ เคลประดับค่ะ หรือว่า บางคนก็เรียกว่าปูเล่เนาะ นี่ค่ะ ตอนที่มันออกดอก นี่ค่ะ ตอนที่มันออกดอกติดฝักแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคน นี่ เอ๊ะ เดี๋ยวจะไปอีกทางหนึ่งดีกว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาทางด้านนี้ สวยๆ บรอกโคลีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะต้องเอาน้ำหมักมารดนี่ค่ะ ปูเล่หรือคะน้าเคล เคลประดับค่ะ อ่า เดี๋ยวนะ ภาษาอังกฤษ อืม ภาษาอังกฤษ Maintenance Kale <laughs> นี่ค่ะทุกคน ฝักมันอวบเหมือนหนอนเลยค่ะ นี่เห็นไหมนี่ บ้านก็คิดว่ามันเป็นหนอนตลอดเลยค่ะ มาส่อง มาส่องตลอดเลยนะ มีเพลี้ยลงก็มาบี้บี้ค่ะ ใส่ถุงมือถูๆเนาะ เราปลูกแบบว่าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ เราใช้มือเรานี่แหละ <laughs> ฆ่าแมลง <laughs> นี่ค่ะ ไล่ลงไป ไล่ลงไป อือนี่มี มีหนอนอะไรนี่เล็กๆ นี่ เดี๋ยวมาบี้ค่ะทุกคน ใช้ได้อยู่เนาะ ดีใจจังเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจค่ะ ถึงจะไม่มากเนาะ ถึงจะไม่มากก็ได้ ได้เก็บ ไว้ทำพันธุ์ต่อค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ ก็มันยังออกดอกอยู่เนาะ เรื่อยๆค่ะ นี่ ก็รุ่นนี้รอรุ่นนี้แห้ง เดี๋ยวมันก็แห้งค่ะทุกคน ก็จะได้เมล็ดค่ะ อู้ย ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจมากเลย นี่ ตื่นเต้นดีใจ ค่ะ มาอัปเดตแล้วก็พามาเก็บ อืม ผักสลัดนี่ค่ะแม่บ้านรอช่วงรอเมล็ดก็เอา red oak มาลงค่ะ red oak ผักสลัดอะไรก็ได้ อย่าง cos นี่ค่ะ cos แบบนี้ red oak หรืออะไรที่เป็นผักสลัดค่ะแม่บ้านชอบ เพาะแล้วก็ย้ายกล้าไว้ในถาดหลุมค่ะ มีที่ว่างเมื่อไหร่ก็เสียบเสียบนี่ค่ะ ได้กินได้กินตลอดนี่เห็นไหม มีหนึ่งมีสองสาม สี่ห้ากอ เดี๋ยวจะถอนให้หมดเลยเนาะ เพราะว่าจะไม่ไหวแล้วค่ะ เริ่มมีเอ่อ มันเริ่มมี หอยเล็กๆค่ะ นี่มีทากด้วยค่ะทุกคน แล้วก็จะให้เอ่อ เคลประดับนี่มัน มันโล่งนะคะ ตรงโคนมันโปร่งเนาะ เพื่อที่จะให้เก็บผลผลิตได้เต็มที่ค่ะ ก็จะเอาปุ๋ยเอา เอาปุ๋ยเอาเอ่อเอาปุ๋ยมาโรยเนาะ แล้วก็ฮอร์โมนไข่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักสลัดที่ปลูกแซมๆ อย่าให้เสียพื้นที่ค่ะ ทุกคนนี่เห็นไหมสวยๆ เดี๋ยวแม่บ้านจะออกแล้วค่ะ ที่ตรงนี้ก็แคบๆ เดี๋ยวจะถอย ก่อน ให้ดูนี่ค่ะ พอพอเอาโรงเรือนมาอยู่ตรงนี้มันก็จะเป็นที่แคบๆแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเรดโอ๊กค่ะ ก็ เอาไปเลือกเนาะอุ้ยอย่างดีเลยค่ะ มีหนอนชอนใบใบรอบๆนี่ ก็เอาออกเนาะ แล้วก็กินแต่กลางๆอ่อนๆสวยๆอู้สวยค่ะ สีมันจะไม่เข้มมากเพราะว่ามันไม่ได้โดนแดดจัด นี่ ถ้าแดดจัดก็จะสีสวย แต่นี่ก็สีสวยแล้วค่ะ เนาะ นี่ค่ะ หลังจากที่ หลังจากที่เอ่อ ถอนเอาเรดโอ๊กออกแล้วโล่งเลยค่ะอุ้ย มีเอ่อหอยทากนี่นี่ทาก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 เดี๋ยวจะ เอาถุงมือมาใส่ ต้นมันเอ็นนิดนึงแม่บ้านเอา ไม้มาโอ้ ไม่เห็นเนาะแม่บ้านเอาไม้มาเอ่อ ทำหลักให้ค่ะ ทุกคนต้นมันเอ็นนิดนึงนี่ค่ะ เอ้ยบำรุงต่อค่ะ เพื่อที่จะได้เก็บ พวกนี้พวกนี้ ต่ออีกค่ะ ส่วนอันนี้ก็ได้แล้วแหละมั่นใจมากนี่รอให้แห้ง ถ้าไม่มีหนอนตัวใหญ่ลงนะ ก็ต้องคอยดูค่ะ ปลูกแบบไม่ใช้ยาฆ่าแมลงก็ขยัน นี่แหละค่ะ วิถีคนปลูก ผักเก็บเมล็ดเพื่อต่อยอด ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ